<laughs> บอกไม่เด้อไอ้ละ
ถึกใจเท่าโนอีกสบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เจ้าเจ้าไปปีนเอาไว้
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในวันที่
โก้แล้ว
ยี่สิบสี่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก พี่น้อง มื้ออื่นก็สิฮอด วันเกิดน้องมังกรเนาะ วันที่ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบหกก็สิสามปีเต็ม ยังอีกมื้อหนึ่งก็สิฮอดสามปีเต็ม ตอนนี้หนุ่มๆก็พากัน เข้าครัวเฮ็ดกินเนาะ
บ่บ่ตามบ่ตาม มึงเมนูก่อนก่อนก่อนเกิดน้ำลังกับสีท่านมึงเลยอายุ
ทันเหรอ ได้แล้ว
หมูนี่ชอบ
เมนูเก่าโลดได ถ้ามักกินทอดก็ทอด <laughs> สามหนุ่ม น้องโตโน่น้องลังน้องทิวสบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
ปลาลุงลืม
ไม่ดีไป
โอเค
เอ้ยมันจะชวนลืมนะ
สิพากัน แกงเอาใส่หม้อเลยเว้ย
มันบ่เราจะทำอะไรกินเนี่ย
เอาใส่หม้อและไข่นะ
ฮะ
ใส่หม้อและไข่นะ
ยัง
บ่ สิแกง
ผมเลย
ไข่พี่น้องเลยพกไข่
ไม่ช่วยหยังกินมากินก็ได้
แล้วก็ทอดหมูตำถั่ว
สุมันเพื่อ
กินข้าวเช้าพี่น้อง นี่
มันเนี่ย ใส่แบบนี้แล้ว
ก่อนที่เพิ่นพากันใส่ มีผักชีผักอีตู่ผักบัว ใบมะกรูดเนาะแกงไข่ แซ่บๆพริก
เอาไปเอาไปลง
อืม
ตามไป
ไข่ยังไม่ยังเป็นโกะอยู่ได้ไข่
บ่ได้ใช้ส้มบ่เฮ้ย
ใส่
ใส่แล้วบ่ไข่ก็เป็นก้อนลงไปเลย อ่าโตแกงไข่ก้อน
จะมันก้อนเยอะเข้าไป
อิหยัง
มันบอกเปื่อย
ก้อนไข่เกม
มันบ่เปื่อยบ่
บ่มี
มันจะติดกันเลย
อืม
เอ็ด
นี่พี่น้อง
ไข่
มันเป็นก้อนนี่เลย
ได้ยังไง
ไข่บอกอ้วนตก
เขียนคิว
ไข่ไข่เขาได้มีครับ
เพื่อจะผลิตออกมาได้
เอ๊ะ แม่มันจะเกิดตาย
เกือบตายไปโลดเกือบตายไปได้เท่านี้ไข่ดี
เปื่อยแล้วบ่สมูสุโตผู้สิทอดเนาะ
เปื่อยแล้ว
เนี่ย เขาจะพูดว่าตัวเป็นก้อนนี่มันจะเป็นแนวไหน
ก็สิเป็นสีสุก
ว่า ว่าจีซุปเป็นก้อนนี่
สุกๆดิบๆสุกๆดิบๆเอ้ยเอ้ย เอามันเป็นก้อน
ไอ้หลังทอดหมูป่ะ
เห็นเขากินแบบนั้น
ทอดหมูได้
ไม่ว่าจะเป็นแบบนั้นน่ะไม่เอานะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ
ป้าเอาอะไรเลย
โอ้ยน้ำแข็งไอ้หมูออกมาจากเธอ ออกมานี่ครับ
ๆผักกระดูกทอดอีกบ่นะ
เออ
อยากแล้วก็ทอด
คุณหูอยู่คุณจะถามเห็นอย่าง
เดี๋ยวไปช่วย
อยากแล้วก็เฮ็ดโลด นี่สามหนุ่มพี่น้องสามหนุ่ม เฮ็ดกับข้าวอีกแล้วยามเช้าๆนี่ ผักกระดูกหมูทอด
พันมือจะคล้องซะ
ชัวร์ปานนั้นกับพันนี่แหละ
เออ พันนะนะกูสัวกัน
ชาสู้
เอาบุสัวกับพันนี่เลย ทำไมอยากมีมือกินเผากับพันเลย เนี่ย
พันไปเลยค่าแคนต้องพัน
พันออกด้วยนะแขนเนี่ยพันออกไป เอาก็เอามาผักเอามาทอดมันนี่เลย มาทอดให้กิน
แกง
เอาเด้อบ่ทอดแขนหมูมาแล้วบ่
แคนมา
มื้อใดโตไปเฮ็ดบัตรน่ะหลัง มื้อใดไปเฮ็ดบัตร
เขาเปิด
วันจันทร์แหละ
เขาเปิดก็ได้ไปเฮ็ดได้
อืม
วันวันวันศุกร์ไปแหละ
วันศุกร์บ่
หมูเล่นก็ใส่มะขาม เพราะมันจะส้ม มันจะไม่เสีย ข้าวสี่หาหนึ่งหมูสมแล้ว
ฮะเราได้ นั่งเงียบ
ใส่หมักพริกแล้วบ่เฮ้ย ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว
มันมันจะจิ้มนะ
ชิมโลด
กูจะซีมันยังเลยซีมันเบิดเลย
ก็ชิมคันบ่ชิมมันได้สิฮู้จักแซ่บ
เออเออ
ก็ชิมโลดแล้วมันสุกแล้วบ่สุกแล้วก็ชิมใส่แล้วบ่ผักเพิกนี่ อ่า ก็ชิมแล้วได้ปรุงเลยแม่อัน หมูซุตัวน่ะ ไผสิทอดน่ะปรุงเลยแม่หมูน่ะ
อร่อยได้
อืมปรุง
ซีม
ชิมกันบ่ชิมบ่สิ
นั่นเขาป่าช่างบอกว่าเขาซีม เราจังขอกินหู
บ่ชิมได้สิฮู้จักแซ่บเอาไปเก็บ
บอกมาใส่พริกน้อยหมดเลย เผ็ดเราจะ กูซีมนะ กินปลาทู
นี่น้องทิวอ้อม กับไข่พี่น้อง มีแต่ไข่เลย
หอมห่อยๆหอมห่อย
ไข่เน้นๆเลย หอมห่อยๆโอ้สุกแล้ว มันบ่ยากดอกไข่
ๆแต่มันยังบ่ออกจากก้อนอยู่
ยังบ่ออกอยู่
มันสุกแต่ว่ามันยังสุกบ่คักเลยว่ะ
โอ้ยบ่ ใส่ใส่ตัวเป็นก้อนนะอยู่ใส่เบิ่งดู
นี่
อืม เป็นพวงใหญ่เลยเนาะ โอ้ย
มันยังอยากแดงๆอยู่ข้างใน
บ่ อืมหอมหอมหอม
สงสัยเอาใส่น้ำหลายเกินไป
น้ำลายบ่พอดีแล้วเอาผักใส่มันก็ ซดน้ำโกโก้เลย หอมห่อยๆพี่น้องโอ้น่าน่ารับประทานขนาดเลย เสียแต่ควันมันบังเรา อายมันบังเราก็เลยบ่เห็นเนาะ พี่ทางนี้ท้าวโตโน่เพิ่น ปรุงหมูเพิ่นสิทอดหมู นี่ สามเชฟ เชฟโน่เชฟทิวเชฟหลัง ก่อนสิแยกย้าย สักหน่อยเพิ่นยังเหลือสองเชฟเด้อบัดนี้ เชฟหนึ่งเพิ่นสิไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ
บ่พอแล้ว มันบ่สุก
อืมอืม
แล้วมันก็มีแต่กินปลาแดกมันก็จางพอ
<laughs>
มันบ่พอ
ก่อนสิแยกย้ายก็ต้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดก่อนเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า ยังบ่รู้เนาะเพิ่นยังสิไปเดิน เรื่องเอกสารอยู่บ่าวหลัง ให้โตโน่ก็ประมาณสิบเก้าปีจั่งไป
จาง
สิบแปดสิบเก้าปีจั่งไปยังน้อยตอนนี้ ไปเฒ่าแก่เขาเจ้าก็บ่กล้ารับเดะมันยังน้อยแรง
เขาคิดว่าใส่อันนี้
หือ
เขาคิดว่าอยู่ แต่ปลาแดกนี่มันจางปลาแดกครับ
ต่อไปก็เหลือแต่ท่านโน่ท่านทิวแหละ
เออ
สององค์ บัดใหญ่แล้วก็ไปบัดนี้ไปเฮ็ดงาน อยากไปก็ใหญ่จั่งไป ยังน้อยมันก็ยาก หนังสือเราก็อ่านบ่เป็นอีกเข้าไปเอ้ย
หนังสือก็อ่านบ่ออก
อืม คันเว้าเพราะ
บ่เกี่ยวกับหนังสือนะ
บ่เกี่ยวบ่เฮ้ย
มึงปึกมึงอย่าปึกมึง
บ่เกี่ยวบ่ได้เดะตัวบ่รู้จักทางเดะ มันต้องพอได้แหน่
มึงต้องไปลงบนได้บนหนึ่ง
แซ่บบ่บัดนี้ แซ่บแล้วเมนูหนึ่ง
ดูกินอยู่จาง
เมนูหนึ่งเมนูเมนูหนึ่งเมนูเมนูหนึ่งกำลังแซ่บพี่น้องนี่ถ้าเอาผักลงไปบาด
บ่แซ่บก็ปรุงใหม่คือเก่า
เออ
ปรุงจะ
เอาผักลงจังซีมเบิ่งไหม คัก คักๆเลยผัก นี่โอ้ผักเราปลูกสดๆอยู่สวนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากนี่
อยากพักมือเจ้าอะ
ครอบครัวใหญ่พากันเฮ็ดหยังเดะ
นี่ครอบครัวใหญ่แกงแกงไข่
แกงไข่ โอ้
ไปทางใดเดี๋ยวนี้
ฮะ บ่มีแล้วว่าสิไปทอดเอาน้ำตาดอนมา โอ้ยเนาะ
มันน้อยหนึ่ง
เจ็บมาเลยก็เอาให้เขาซื้อเนาะ
แซ่บบ่เฮ้ย เป็นอะไรอีก เชฟเฮานี่เนาะ
ไปจ้างกัน
เออเอาเอาจนมันแซ่บห้อยบ่ฮู้นำแล้วเอาจนแซ่บแล้วตัวซีมเนาะ
พอดีเลยเนาะ
แล้วเป็นนัวอีกแต่มันจะ
พอดีเลยเนาะบ่าว
ยังเนาะ พอดีบ่ พอดีแล้วก็พอดี
ไม่นี่ สงสัยตอนเราใส่มะขามหมูโฮ พักดูดความแสบรถบัว
หยัง
พักเอาความแสบไปกินรถบัวจ้ะ
<laughs> อ่าพ่อครัวเฮาซีมประมาณห้าเทื่อเลยเด้อพ่อครัวเฮาซีมนี่ เป็นจั่งใด <laughs>
ปรุงมันนะ มันได้อะไรคือเก่า
คันแซ่บแล้วก็ปรุงไว้ก่อน ทอดหมูแล้วจั่งไปเอิ้นพ่อต้องมากินเอิ้นลุงมากินข้าว
ไข่กระเตกให้แล้วไข่ก็ได้
มันสุกแล้วแหล้วเฮาว่า
มันสุกเลยจ้ะ
อือ โอ้คักอีหลีเว้ย แซ่บๆแซ่บๆเอ้า
ก่อนมันยัง
ไอ้หนูก่อนนะพ่วงไข่มึงบ้าบ่หนู
เออ
ฮะ
เอาอันนี้ใส่บัดนี้ทอดหมูบัดนี้คันสิทอดหมูก็ปรุง ตัวนั้นคันมันสุกมันแซ่บเลยเด้ ปรุงได้
บ่ยังบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บต้องปรุงมาทีหลัง
อืม <laughs> แล้วแต่ว่ากันแนวนั้น มีหลายระบบพี่น้องเอ้ยคันบ่แซ่บปรุงใหม่
เอาบ่แซ่บก็ปรุงใหม่ก็แซ่บเลยรอดได้
เออไปเอาโลด
กินได้
นี่พี่น้อง แซ่บๆ
ไปข้างบ่ทานกัน ถ่านมันก็บ่ใส่ไฟ
เอาใส่ให้ได้ไหม
เอายกขึ้นได้ไหม
<laughs>
ใส่ถ่านอยู่สามเถื่อไฟ
มันสิเขี่ยอยู่
ถ่านยังอยู่กะเนาะ
แป๊บเดียวก็หมด
เอ้ย เพราะมันเฮ็ดอันแบบสมมุติอันงานน่ะนะเนาะ
ไปหมดแล้วพี่น้องยังเหลือผู้เดียวบัดนี้ยังเหลือแต่น้องทิว สองน้องจักไปทางใด บ่เป็นหยังเฮ็ดต่อไปเฮา บ่ยากดอกพี่น้องทอดหมู แซ่บๆแซ่บๆอาหารเช้า เออเขาไปเก็บเออคือว่าถั่วก็มีเนาะในตู้เย็น
โอเคสิ
แซ่บๆพี่น้อง น้องทิวกำลังทอดหมู
อยู่หลังบ้าน เขา เขาบ่มีหยังเฮ็ดเด้
อืมทอดหมูซื่อๆเนาะเขาก็เลยว่าบ่มีหยังเฮ็ดเขาก็เลยไปหลังบ้าน เอาเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ดอกทอดหมู
ตามเนี่ยมันสิเด้อให้มันสุกเข้าไป
เออปาไว้ก่อนก็ได้ให้มันสุกก่อน คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
ใส่ทีมงานสาใส่นะ
ไปหมดแล้วพ้อกัน
เอาไปเบิดแล้ว
เอาไปใส่
ใหม่คลิปหน้าสบายดี